ก็สวัสดีคุณฟังนะครับก็ต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการครูสี่บะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้ผม ได้เหยื่อมาหนึ่งคนครับเป็นน้องๆคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเห็นเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนว่าชื่อเล่นอะไร แล้วก็เรียนอยู่แผนกไหนไม่ต้องบอกวิทยาลัยก็ได้นะครับ
นะครับสวัสดีครับผมน้องหมีภูจาก คอมธุรกิจห้อง3ครับ
ห้อง3ด้วยนะครับก็เป็นนักศึกษา จากวิทยาลัยเทคนิคนะครับผมแห่งหนึ่งนะครับที่ผมสังกัดอยู่นะครับผมแล้วก็ วันนี้ที่อยากจะคุยกันเพราะว่า เห็นความโดดเด่นของเขานะครับ เพราะว่า วันนี้จริงๆแล้วมันมีอะไรนะตรวจสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็เลย
ใช่ครับ
มีครูอีกคนหนึ่งที่เขามีสเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับครูเขาชื่อว่าเควินนะครับ
ครับ
มีชื่อจีนด้วยนะครับแต่เราจะพูดถึงเขานะครับ <laughs> เราพูดถึงหมีภูดีกว่าหมีภูเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ17ปีครับ ก็นั่นแหละ
17 ปี กำลังดีนะครับผมแล้วก็เราเริ่มการ เขาเรียกว่าอะไรครับเข้ามาเล่นกีฬาประเภทนี้ใช้คำว่า extreme ได้ไหมหรือว่าจะเฉพาะ
ได้ครับได้
จำแนกไปอย่างใดอย่างหนึ่งไหมหรือว่ายังไง
ก็ใช้ได้อยู่ครับก็ผมเรียนสายนี้เพราะพี่ผมซื้อสเก็ตบอร์ดมาให้ตอนป.3 ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นผมแบบฝึกเล่นอยู่แล้วผมก็ ไปเล่นที่โรงเรียนเก่าครับแล้วครูคนหนึ่งเขาก็เล่นเหมือนกันเขาก็เลยชวนไปเล่นที่สนามครับแถวบ้าน
ครับผม อ่า อือฮึอือฮึ
ก็เลยแบบ ชอบอ่ะก็อยู่ดีก็ชอบขึ้นมาแล้วก็ ฝึกเล่นตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ฮะ
ป.3
ครับเล่นตั้งแต่ป.3 เลย
ครูคนนั้นก็คือครูที่สอนวิชาอะไรครับ
เขาเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ครับเขาเป็นแบบเป็นครูนักศึกษาครับแล้วเขา
อ๋อ อ๋อสายฝึกสอน
ใช่ครับ
อ๋อคือเหมือนเป็นประมาณว่า feel แบบวัยรุ่นอยู่มาสอนแล้วเรา
ใช่ครับใช่
ก็ไปเจอที่สนามก็เลยคุยถูกคอก็เลยชวนกันเล่นแล้วตอนนี้ครูคนนั้นเขาก็ยังติดต่ออยู่ไหมครับ
ใช่ครับ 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 ก็ยังคุยกันอยู่ครับครูแกอยู่ปทุมครับตอนนี้
อ๋ออ๋อแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะย้อนเรื่องราวก่อนหน้าที่เราจะเข้าสู่วงการสเก็ตบอร์ดได้ไหมตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับชีวิต
ตอนเด็กๆผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบบ กีฬาพวกเกมกระดานนะครับพวกการ์ดยูกิครับ
อืม อืมอืมเหมือนเด็กทั่วไป
ก็ใช่ครับเหมือนเด็กทั่วไปเลย
มีเพื่อนเล่นเยอะไหม
ก็3-4คนครับส่วนใหญ่ก็เล่นกันนี่ก็เล่นกันเพราะแบบเลี้ยงข้าวครับแบบโอ้ใครแพ้เลี้ยงข้าวอะไรประมาณนี้
อ๋อไม่ได้เป็นการพนัน
ไม่ได้เป็นการพนันครับ
อ๋อแล้วนอกจากเกมชื่อว่าอะไรนะเกมยูกิ
ใช่ครับเกมการ์ดยูกิ
เกมการ์ดพวกนี้เรามีเล่นกิจกรรมอื่นไหมครับ
มีครับมีเล่นบาสบ้างฟุตซอลบ้างแล้วก็บางครั้งอาจจะแบบไปเล่นโดดยางกับเพื่อนผู้หญิง
อืมประมาณนั้นนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนเขาทำทั่วไปอยู่แล้วเวลาว่างนะครับ
ใช่
แล้วทางบ้านล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็คือ
เราเติบโตมาในครอบครัวที่ยังไงบ้างครับ
ผม
พ่อแม่บังคับไหมอย่างนี้ก่อน
ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยบังคับคือผมแบบ ยังไงดีผมแบบไม่มีพ่อครับคือพ่อผมเสียตั้งแต่ผมเด็กเลยแล้วก็
อืม อืม
ผมเนี่ยมีแม่กับยายครับส่วนแม่ผม
คอยดูแล
ครับแม่ผมกำลังว่าจะแต่งงานใหม่ก็เลยแบบไปทำงานที่อุบลผมเลยอยู่กับยายกับน้องแล้วก็พี่ผมอีกนิดหน่อยครับ
อืม พี่อีกนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนี่กี่คน
มี ก็คือประมาณ 3 คนได้มั้งครับ
อืมก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะอยู่กับคุณยาย
ใช่ครับใช่
เราถือว่าถ้าถามแบบเซนซิทีฟนิดนึงเราถือว่า เราเติบโตมา เป็นคนมีปัญหาไหม
ก็นิดหน่อยครับเพิ่ง แบบผมหายจากโรคซึมเศร้าได้ช่วงม.2 นี่เองฮะ
อ๋อก็คือเป็นซึมเศร้ามาก่อน แล้วเราทำยังไงอ่ะถึงเราถึงรู้ตัวว่า เราอันนี้เราไปพบแพทย์มาแล้วใช่ไหม
ครับไปพบมาแล้ว
ทำไมถึงจุดเปลี่ยนยังไงหรือมันเป็นขนาดไหนเราถึงได้ไปพบแพทย์
ก็คือแบบผมมันจะมีช่วงวันแม่วันพ่อนะครับแล้วก็ช่วงวันครูคือ
อืมอืม อืม
ปกติเนี่ยผมจะไหว้ครูในวันพ่อหรือวันแม่ตลอดจน
อืม
ผมรู้สึกว่าทำไมผมถึงไม่มีเหมือนเขาบ้างผมก็เลยรู้สึกแบบ
อืมอืม
เก็บกดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตั้งแต่ประถมเลยแล้วผมก็เลยไปถามยายว่าทำไมผมถึงไม่ได้ไหว้พ่อไหว้แม่เหมือนคนอื่น
อืม อืมอืม
ยายก็เลยแบบพูดเชิงประมาณว่าเนี่ยเขาไปทำงานหาตังค์ให้เรานะอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ
อืม
เข้าใจเขาในส่วนหนึ่งเหมือนกับตอนที่ตรวจสุขภาพวันนี้ที่เขาขอให้ตัดแว่นนะครับ
อืม
เขาโทรไปหาแม่ผมทั้งที่ผมแทบไม่ได้โทรหาแม่เลยคือแม่รับปุ๊บแม่ถามเลยว่า ต้องการอะไรไหมทั้งที่ผมไม่ได้ขออะไรเลย
อืมแต่แว่นเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอยู่ดีเขาโทรไป เราก็ให้เบอร์แม่เขาเอ้ยแม่ให้
แม่ครับเขาใช้โทรศัพท์ผมโทรครับ
อ๋อแล้วเอางี้แม่ไม่ตกใจเหรอหรือว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีโทรมาวะ
แม่ก็ตกใจอยู่ครับตอนที่ผมบอกแม่คุยกับหมอหน่อยนะแม่ก็คิดไปไกลแล้วครับตอนแรก
เออ แล้วหลังจากคุยกันเสร็จแล้วแม่ให้ตัดไหม
แม่ก็บอกว่าอยากตัดไหมก็เลยบอกว่าอ๋อไม่อยากเท่าไหร่เพราะมันเป็นถ้าใส่แว่นนะครับเวลาเล่นสเก็ตบอร์ดมันลำบากในการใช้
ทำไมสายตาเราไม่ปกติเหรอถึงเขาถึงให้
ก็ผมสายตาสั้นเกือบ200เลยครับตอนวัดเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อแล้วมันมีปัญหาในการใช้ชีวิตไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติเพราะผม ใส่คอนแทคเลนส์ได้
อ๋อใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าตอนนี้คือใส่คอนแทคเลนส์ไหม
ไม่ครับไม่หมดอายุเมื่อ 2-3 เดือนก่อนยังไม่ได้ซื้อเลยครับ
เอา มันอ๋อมันต้องซื้อใหม่ยังไงอะ
ก็คือมันจะมีคอนแทคเลนส์รายวันรายเดือนและรายปีนะครับถ้าคอนแทคเลนส์รายวันหมดอายุก็คือใช้1วันแล้วทิ้งเลยแล้วซื้อใหม่
อืม
คอนแทคเลนส์รายเดือนคือ1เดือนทิ้งแล้วซื้อใหม่ 1ปีก็คือ1ปี
อืม อ๋อต้องเอามาแช่ไว้อย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่ครับคือเราใส่แบบไม่ถอดเลย
ไม่ถอดเลยเหรอ
ใช่ครับนอนก็ไม่ต้องถอด
เอาจริงอ่ะเพิ่งรู้เนี่ยความรู้ใหม่เลยอ่ะงั้นย้อนกลับมาเรื่องที่ว่าเราเป็นซึมเศร้าใช่ไหมครับเราไปพบหมอแล้วเรากระบวนการมีอะไรบ้าง
อ่ะครับ ก็เขาจะถามว่าเขาก็จะให้เราระบายความในใจที่เก็บกดครับแล้วก็เขาจะให้ยาตัวหนึ่งมากินเป็น
อืม
สองชนิดครับเป็นยาเม็ดเล็กๆสีขาวๆครับเม็ด
อืม
กลมๆสีเหลือง
คลายเครียดอะไรอย่างนี้เหรอมันเป็นอย่างนี้
ครับมันเป็นคลายเครียดครับแล้วก็
แล้วตอนที่เราเทคยาพวกนี้มันความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างจำได้ไหม
ได้อยู่ที่ไหนครับคือมันก็เหมือนกับ เหมือนเราไม่ได้คิดอะไรเลยเหมือนมันทำให้เราโล่ง
อย่างนี้ที่ถามเพราะว่าเคยได้ยินคนที่ทานยาแบบประเภทนี้มันเขาจะแบบเหมือนเป็นคนที่แบบ ตัวลอยลอยลอยแบบเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยใครพูดอะไรมาก็อ๋อไม่เหมือนจะสนใจแต่ก็ไม่ได้อินกับสิ่งที่คนอื่นพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงครับ จริงครับมัน จริงครับมันเป็นยาที่แบบแก้อารมณ์ความเครียดใช่ไหมครับถ้าเราเครียดอยู่แล้วเรากินยานี้ไปมันจะทำให้เราแบบหายเครียดแล้วแบบมันจะไม่คิดอะไรเลยดีกว่า
หาย มันมี side effect อะไรไหมตอนช่วงที่แบบ
ก็ถ้ากินแบบไม่ตรงตามที่หมอบอกหรือกินเกินที่หมอบอกก็อาจจะมีผลต่อข้างเคียงในร่างกายสูงอยู่ครับใช่
อืมเราใช้ยามาประมาณกี่เดือนครับ
ก็ ใช้ตั้งแต่ช่วงป .6 จนถึงม .2 ครับ
อืมประมาณ2 ปีกว่า
ครับ
ได้ไหม
ประมาณ3 ปีกว่าๆประมาณนี้แล้ว
3 ปี แล้วตอนนี้ก็คือกลับไปพบแพทย์ปกติแล้วเขาก็วินิจฉัยว่าอ๋อไม่ต้องกินแล้วงี้ใช่ไหม
ก็ อ่ะก็ใช่ครับเขาบอกว่าไม่ต้องกินแล้วก็ได้ถ้าแบบยังไม่มีเรื่องเครียดมากแต่เขา
แล้วหายเครียดไหมอะ
ก็หายครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าสิ่งที่เราเครียดคือเป็นเรื่องของครอบครัวที่เราเหมือนเราจะคิดว่า มันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ก็ครับแต่ก็ผมไม่ได้อะไรกับครอบครัวมากแล้วตอนนี้ผมแบบใช้ชีวิตกับการเรียนมากกว่า
ทำไมถึงปรับความคิดนี้ออกจากตัวเองได้
ก็คือผมคิดว่า แบบถ้าเป็นแบบในความคิดของผมนะคือแม่ก็ไปทำงานหาตังค์ยายก็แก่แล้วก็ต้องช่วยแกช่วยดูแลยายอีกก็แบบมันแบบถ้าเอาความเครียดแบบเรื่องแมวนี้มาใส่หัวมันก็ดูแบบไร้สาระมากเลยก็เลยแบบใช้ตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ในรอบตัวดีกว่า
เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า
ครับประมาณนี้ครับ
อืมโอเคก็แสดงว่าถือว่า เราเป็นคนที่กลับมาเข้าร่องเข้ารอย
ครับผม
กลับมาเป็นคนที่แบบว่า มีเขาเรียกอะไรมีเป้าหมายในชีวิตต่อไปแล้ว
ครับผม
แต่จริงๆแล้วจริงๆวัยรุ่นอาจ จะไม่ได้มีเป้าหมายกันเนี่ยนะถ้าคนทั่วไปที่เขาอาจจะยังคิดไม่ได้อะไรเงี้ยบางคนมันก็มีใช่ไหมคนที่แบบไม่ตั้งใจเรียนคนที่มาเที่ยวมาเล่นเฉยๆอะไรเงี้ย
ก็มันจะมีพวกแบบจะไงครับแบบเขามาเรียนเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจเฉยๆก็มีครับกับเรื่องที่แบบความคาดหวังของพ่อแม่ที่แบบต่อม.4
อืม
ไม่ได้มาเรียนในวิทยาลัยเทคอย่างนี้ก็ มันก็ยังมีอยู่สำหรับหลายๆคนเช่นเพื่อนผมก็มีอยู่ครับ
อืม อืม อืมแต่เรานี่ตั้งใจมาเลยเหรอ
ก็คือผมพ่อแม่ผมแบบปล่อยจอยครับแบบอยากเรียนสายไหนก็ได้ผม รู้สึกว่าถ้าผมเรียนต่อม.4 มันจะแบบ
เครียดไป
มัน เนื้อหามันแบบไม่ตรงครับคือม.4 เนี่ยเขามีหลายแผนกให้เราเลือกใช่ไหมครับครูแล้ว ประมาณว่าเนี่ยเราสามารถเลือกต่อสายนี้สายนี้ได้เพื่อให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายกับในชีวิตจริงแต่ทั้งที่ในชีวิตจริงเราแทบไม่ได้ใช้กับเนื้อเรื่องม.4 บางเรื่องเลย
อืม
ก็เลยแบบ เลือกสายที่มันใช้ในชีวิตจริงมากกว่าดีกว่ามันก็ได้
อืมนั่นก็คือสาย
ง่าย คอมธุรกิจครับมัน
คอมธุรกิจจริงๆแล้วได้ข่าวว่าแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนี่ยมันมีหลายสาขานะพวกมีคอมธุรกิจมีอะไรอีกอะมัลติมีเดียหรือเปล่า
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
something ทำไมถึงเลือกเฉพาะคอม
ก็เพราะผมรู้สึกว่าผมอยู่กับคอมมานานมาก คือผมแต่ก่อนผมยอมรับเลยว่าตอนม.3 เนี่ยผมติดโน้ตบุ๊กของพี่ผมมากเลยก็คือเกม
อืม เล่นเกมด้วย
เซลดา
อืม
กับพวกเกมนั้นเนี่ยผมแบบรู้สึกว่าเออมันแบบมีเอฟเฟกต์ในการทำนู่นนี่นั่นขึ้นมาแบบผมรู้สึกว่ามัน เห็นตัวละครแล้วผมรู้สึกแบบ มันเป็นการปั้นโครงสามมิติขึ้นมาแล้วผมรู้สึกแบบ เออยังไงมันก็แบบเชื่อมันเป็นของคอมอ่ะแล้วแบบถ้าเราศึกษา
มันทำขึ้นมาได้ไงวะนี่เหรอ
ใช่ครับอะไรแบบนั้นนะครับแล้วแบบ
แสดงว่าเราชอบพวกแนวที่มันเป็นแบบกราฟิกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบแนวกราฟิกอยู่แล้ว
เจอหรือยังที่มาเรียนได้เรียนหรือยังพวกเรื่องพวกนี้
ก็มีบ้างแหละครับมีแบบโผล่มาบ้างเช่นเรื่องบัญชีอะไรอย่างนี้เรื่องรายรับรายจ่ายอันนี้ก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็เลยแบบ
อืม
อ๋อเออก็ได้เรียนรู้ว่าเออตรงเนี้ยเราควรหักออกเรื่องหนี้สินก็เป็นยังไงเรื่องอันนี้เป็นยังไงแล้วก็
อืม อืมอืม
ยังมีเรื่องของการเขียนโปรแกรมเอ้ยไม่ได้เออการเขียนโปรแกรมครับแล้วก็การพิมพ์งานอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน
อืม ฟังพูดคุยกันเนี่ยเหมือนรู้สึกว่า หมีภูเนี่ยแบบค่อนข้างความคิดโตขึ้นไหม
ก็ไม่รู้สิครับผมรู้สึกว่าผมคิดแบบ
ประเมินตัวเอง
enjoy
อ๋อเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน
ใช่ครับผม
ด้วย
enjoy กับปัจจุบันมากกว่าอนาคตหรืออดีตครับเพราะผมแบบรู้สึกว่าถ้าคิดเรื่องอนาคตตอนนี้ก็จะแบบไร้ประโยชน์ใช่ครับมันยังไม่รู้ก็เลยแบบ
ไม่รู้อะ พิมพ์จะเครียดเกินไปเนาะ
ใช่ครับก็เลยเลิกเครียดดีกว่า
โอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวครอบครัวเรื่องในอดีตคร่าวๆเรื่องการเรียนก็ มีอะไรที่แบบอยากทำมากกว่านี้ไหมครับ
ก็มีครับผมอยากแบบ ยังไงดีผมอยากสร้างกราฟิกเร็วๆขึ้นเพราะผมรู้สึกว่าผม ตอนม.3 ผมได้สร้างกราฟิกแล้วผมรู้สึกว่ามาเรียนนี่ยังไม่ได้สร้างเลยก็เลยแบบเอาไว้ปีสองอย่างเงี้ย
มันมีวิชาใช่ไหมเราดู
มีครับมี
โครงสร้างหลักสูตรหรือยัง
ดูแล้วครับดูมาคร่าวๆแล้วก็เห็นอยู่ว่ามีช่วงประมาณปีสองปีสามหรือปวชหนึ่งก็ได้เรียนอยู่ก็เลยแบบ
อืม
อดทนหน่อยแค่ปีเดียว
อืมประมาณนั้นนะครับอ่ะย้อนกลับมาเรื่องกีฬาที่เราชื่นชอบครับ
ได้ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างครับเราไปทำอะไรมาบ้างไป การเริ่มต้นแรกๆมันยากหรือมันง่ายหรือมันอะไรยังไง
มันแรกๆก็ยากครับเช่นผมจะฝึกในการ flip หรือ ollie มันก็ลำบากมากเลยครับแบบ
ต้องอธิบายคำว่า flip เข้าแล้วก็ ollie นี่มันคืออะไรครับ
คือ ollie นี่คือการที่เราเหยียบหลังสเก็ตบอร์ดแล้วก็ตรงกลางครับเพื่อกระโดดให้มันขึ้นมาด้วยแล้วก็อาจจะแบบหมุนด้วยเพื่อให้มันได้เป็นท่าที่ดูดีขึ้น
อ๋อ อืมอืม
ครับแล้วผมเนี่ยพยายามฝึกท่านี้อยู่ประมาณ ปีกว่าๆได้
ครับ
ก็ ฝึกได้สักพักผมก็รู้สึกท้อแล้วผมรู้สึกว่า ผมยังทำท่านี้ไม่ได้ผมก็เลยลองเปลี่ยนไปจากสเก็ตบอร์ดไป surfboard บ้าง
อืม
ก็พอ
มันต่างไงครับสเก็ตบอร์ด surfboard
ก็สเก็
สำหรับคนที่ไม่รู้นะ
ตบอร์ดนี่จะเล่นง่ายกว่าครับเพราะสเก็ตบอร์ดคือการ
ไอ้ที่เป็นแบนน่ะเหรอ
ใช่ครับเป็นแบนๆ
แล้ว surf อะครับ
surf เป็นแบบแหลมๆปลายหน้าครับด้านหลังจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยเวลาเราเอียงตัวหรือซ้ายขวามันเป็นการซิกแซกเหมือนเราเล่น surf ในทะเล
อืมแล้วไอ้ตัวที่มีสองล้อแล้วแบบ ไม่ต่อกันไม่เชื่อมกันนะเขาเรียกอะไรลืม
อ๋อมันเป็นสเก็ตบอร์ดแบบติดรองเท้าครับแบบเหยียบแล้วก็แบบเล่นท่ามันเอาไว้พวกแบบสำหรับคนแบบทรงตัวดีแล้วก็ขาแบบอันนั้นดีมันจะเป็นการที่เราแบบ
balance
ใช่ครับเป็น balance ของร่างกายแล้วเขาสามารถแบบใช้ท่าเหมือนแบบเราเต้นเหมือนเราเต้นได้ครับ
อืม ครับผมแล้วเห็นบอกว่าเราฝึกมาเนี่ยเราเคยไปเขาเรียกอะไรแข่งอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเคยรอบหนึ่งเอ้ยเคยสองรอบครับเคย
ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ ม
นานเรื่องเนี่ย
.2 กับม.3 ครับ
ก็ไม่นานไม่กี่ปีที่ผ่านมา
จริงครับ
เห็นบอกว่าไปที่ปทุมธานี
ใช่ครับ
หรือใช่แล้วมีบอกว่าครูคนแรกที่สอน
ก็อยู่ปทุม
ที่เคยอยู่ปทุมธานีเจอกันไหมครับ
ก็เจอครับเข้าแข่งด้วยกันก็คือเป็นแข่งคู่ก็คือสเก็ตบอร์ดกับเซิร์ฟบอร์ดคู่กันไปด้วยกัน
อ๋อ อ๋อเป็นทีมเดียวกัน
ก็ครับเป็นทีมเดียวกันคือก็
อ๋อก็คือยัง อ๋อเข้าใจว่าไปเจอกันเฉยๆแต่จริงๆร่วมงานกันด้วยซ้ำ
ครับก็คือตอนแรกก็เจอกันที่สนามเฉยๆครับแล้วแบบ คุยกันถูกคอแล้วก็รู้ว่าอ๋อครูเขาเคยมาอยู่ยโสอะไรเงี้ยครับแล้วแบบ ก็เลยแบบอ๋อ
คนนี้นี่เอง
คนนี้นี่เองแล้ว
มันเป็นเขาเรียกอะไรครับโลกมันกลมไหมหรือว่า
ใช่โลกมันกลมมากเลยฮะ
แล้วเขาจำเราได้ไหมตอนนั้นอ่ะ
เขายังถามเลยผมใครวะผมก็เลยบอกครูจำผมได้ไหมเด็กที่แบบเอามือไปล้วงกาวอ่ะครูแกแบบรู้เลยแกชวนคุยแล้วพาไปเล่น
ใครว่าใครว่า อ๋อมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรครับจะบอกว่าผมลิขิตก็ไม่เชิงจะเป็นแบบ คือจังหวะชีวิตที่มันเคยเจอแล้วกลับมาเจอกันอีกเนาะไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ก็ไม่รู้สิเนาะแต่ว่ามันก็วงการกันเนาะก็เป็นไปได้
ใช่ครับก็แบบดีอยู่ครับ
แล้วการไปแข่งขันครั้งนี้เป็นไงบ้างครับชนะผลการแข่งขัน
ก็ รอบม.2 ตกรอบครับตกเพราะผม
อืม
เล่นเซิร์ฟแล้วผมซิกแซกผ่านกลวยแล้วมันล้มสองอัน แล้วมันกลวยเขาล้มแล้วมันแบบมันต้องดูว่าใครล้มน้อยที่สุดผมเป็นคนที่ล้มเยอะที่สุดก็เลยตกรอบครับ
อืม
รอบม.3 นี่ผมเปลี่ยนไปเป็นสเก็ตครับผม ไป เรียกไงนะมันจะเป็นฐานสูงๆแบบนี้แหละครับแล้วก็ให้เรากระโดดแล้วก็ลงมาแบบทรงตัวแต่ผมล้ม
อืม
ก็เลยแบบตกรอบ
อืม
ครับ
จะมีรอบต่อไปไหมครับ
ก็น่าจะมีครับถ้าแบบ
เดือนไหนครับตอนนี้เดือนมิถุนายน
น่าจะ
จะสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
ต้องรอดูก่อนครับถ้าตุลามีก็น่าจะไปตุลาครับ
ที่กรุงเทพเหมือนเดิม
ก็น่า
กรุงเทพนี่คือปทุมธานีไหม
ก็ผมอันนี้ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ฮะแต่น่าจะใช่นะฮะ
อ๋อเราเรียนรู้อะไรบ้างจากการที่เรา เขาเรียกอะไรมีความผิดพลาดมาจากทั้งสองครั้ง
รู้สึกว่าต้องแก้ไขตัวเองมากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่า ต้องปรับเรื่องของเซิร์ฟตัวเองด้วยเพราะตอนไปแข่งผมทำให้มันแบบอ่อนมากเลยมันเลยแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วมันก็หลุดออกไปหลุดออก
การฝึกเนี่ยมันต้องมีโค้ชมีอะไรอย่างนี้ไหมครับหรือว่า
มันสามารถฝึกด้วยตนเองได้ก่อนครับเช่นเราได้เซิร์ฟมาครั้งแรกหรือสเก็ตบอร์ดมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
ก็ต้องทรงตัวเองก่อน
เราคว รอยู่ข้างบนนั้นตรงน็อตมันจะมีน็อตใช่ไหมครับเอาขาทั้งสองข้างไปวางไว้ตรงระหว่างน็อต ข้างบนทับมันเลยแล้วก็ยืนทรงตัวให้ตัวเองยืนได้สักนานที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนให้แบบได้ balance ของร่างกาย
อืม
แล้วก็ค่อยๆฝึกแบบให้ไปข้างหน้าช้าๆเริ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆทีหลัง พอรู้สึกว่าคล่องแล้วค่อยไปเล่นท่าอะไรต่างๆ
อืมแล้วตอนนี้ที่เราฝึกเพื่อเอาชนะสิ่งที่เราเคยทำพลาดไป เราฝึกได้ถึงขั้นไหนแล้วเหมือนความพอใจของเราอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่ายังไม่พอใจตัวเองเท่าไหร่ครับรู้สึกว่า balance ยังไม่ค่อยดี
เพราะว่า อ๋อ balance ไม่ดีทำยังไงถึงจะได้ตัวเนี้ยหรือว่ามันต้องใช้เวลาไหมแบบ
มันต้องฝึกครับเพราะมันแล้วแต่ท่าถ้าผมเล่นท่าที่ผมถนัดอยู่แล้ว balance ก็จะดีแต่ถ้าเล่นท่าที่แบบ ไม่ค่อยถนัดก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะรู้สึกว่าเออรู้สึก balance แล้ว
มีเพื่อนไปเล่นด้วยกันไหม
ประมาณ3-4คนครับที่สนาม
เพื่อนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วหรือว่าไปเจอกันที่นู่น
เป็นเพื่อนเพื่อนเก่าครับ
อ๋อเพื่อนเก่าที่โรงเรียนเดิมนะครับแล้วเพื่อนใหม่ๆไม่มีใครไปเล่นด้วยกันหรอ
ครับ ก็เคยมีรอบหนึ่งไปครับแต่แบบเขาหมดไฟในการเล่นแล้วก็เลิกเล่นแล้ว
อ๋อเขาอาจจะลองเห็นคนอื่นเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่
แต่ว่าเราก็ยัง ทำในสิ่งที่เราเคยทำมาตั้งแต่เด็ก อนาคตเราคาดหวังไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้หมีพูดว่าไม่คาดหวังอนาคตใช่ไหมแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะแอบมองนิดๆแหละว่า
ใช่ครับ
เราจะไปถึงจุดไหนของการเล่นเซิร์ฟ
ก็เคยคิดครับเคยคิดแบบมากๆเลยว่าอยากแบบ
ไปแข่งประเทศไหนครับ
ได้ โหอยากเล่นสนามของญี่ปุ่นครับเป็นพิเศษเลย
<laughs> อ๋อสนามญี่ปุ่นคือประเทศญี่ปุ่นมันมีความพิเศษยังไงเราถึงแบบอยากไปจังเลยเลย
ครับ ก็คือผมเห็นของญี่ปุ่นใช่ไหมครับมันจะเป็นลานกว้างของคนเล่นสเก็ตแล้วเขาแบบไปเล่นท่าทางอะไรต่างๆมีการสามารถแบบ ถ้าเราไม่มี longboard เราก็สามารถให้เขายืม surfboard แล้วเราก็ยืม longboard เขาได้เป็นการแลกเปลี่ยนยืมได้ในแบบอันนั้นเป็นการที่รู้สึกว่าเออถ้าเราขาดอะไรไปเรายังสามารถยืมเขาใช้ได้อยู่อะไรอย่างนี้
เปลี่ยนแลกเปลี่ยน หมายความว่าที่เราไปอยากไปญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เป็นการแข่งขันแต่อยากไปเหมือนเสพบรรยากาศ
ก็ ใช่ครับบรรยากาศมันรู้สึกแบบเป็นกันเองมากกว่าเพราะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เหมือนคนเล่นบาสครับที่แบบเวลาเราเล่นด้วยกันเราก็จะรู้สึกสนุกใช่ไหมครับก็เลยแบบสามารถแบบคุยกันต่อได้
เราก็นี่ดิมันมีโครงการไปญี่ปุ่นนะ
ผมก็
ของวิไลอ่ะแบบโรงเรียนสอนภาษาอะไรเงี้ยเขามีทำโครงการร่วมกับวิไลแล้วก็แบบไปญี่ปุ่นแต่ว่าไม่รู้ว่าพอไปแล้วทำงานทำงานทำงานมีเวลาไปเล่นหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ครับแต่ผมรู้สึกว่าผมคือผมเป็นคนที่ เรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนกับผมเป็นลูกครึ่งจีนด้วยก็เลย
อ๋อ
รู้สึกตีกันอยู่นิดหน่อย
อ๋อแต่ว่า มันอาจจะแบบไม่รู้แบบภาษาญี่ปุ่นกับจีนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มันต่างกันครับแต่ภาษาจีนเนี่ยจะเป็นภาษาที่ใช้ตัวอักษรน้อยกว่าญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นจะมีตัวอักษรที่ออกเสียงหนึ่งตัวเท่ากับสี่คำ
อืม อืม แต่มันก็ดีกว่าคนไม่มีพื้นฐานนะ
ก็ใช่ครับผมรู้สึกว่า
เอางี้เรางี้เลยครับโตขึ้นเก็บตังค์ซื้อตั๋วไปเองเลยครับ
<laughs> อันนี้ผมก็อยากทำอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ค่าตั๋วไม่ได้แพงเท่าไหร่มั้งหรือเปล่า
ก็ยัง
ถ้ามีตังค์นะ
ก็ใช่ครับถ้ามีตังค์ก็ไม่แพงมาก
แต่ประเด็นอย่างนี้ครับเพราะบางทีเวลาเราโตขึ้นแล้วเราจะแบบจะไปหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยมันจะมีความคิดว่าอู้เสียดายตังค์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงครับ
ฉะนั้นถ้าเราโตขึ้นแล้วพอมีกำลังเนี่ยเราต้องไปเลยนะ เพราะว่าบางทีแบบยิ่งโตขึ้นยิ่งแบบตัวเองชอบสร้างเงื่อนไขตัวเองอย่างเงี้ย
ครับ จริงครับ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องของสเก็ตบอร์ดที่เรา ชอบแล้วนี่มีอะไรอีกไหมครับที่เราแบบ ความ
ผมชอบวาดรูปกับ เล่นบาสเกตบอลครับ
แล้วยังอยู่กับมันไหม
ก็ยังอยู่กับมันทุกวันนี้ผมเล่นกับทุกกีฬายกเว้นฟุตบอลกับฟุตซอลครับ
อืม ประมาณนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นการอดิเรกที่เสริมขึ้นมาจริงๆใจเราก็ชอบสเก็ตบอร์ดมันให้อะไรกับเราอะครับในการเล่นสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดเหรอครับมันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนกับการขับรถครับแบบที่เวลาเราขับรถเราจะรู้สึกอิสระไปไหนก็ได้แต่สเก็ตบอร์ดจะแบบเราจะรู้สึกอิสระมากถ้าอยู่บนสนาม มันจะรู้สึกว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกแบบสนุกแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายแบบเบาอิสระ
อืม อืมมันมีความรู้สึกนี้ไหมครับเหมือนเวลาเราเล่นอยู่สนามสนามมันเหมือนเป็นเวทีที่เราทำการแสดงแล้วมีคนที่เขาดูเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมมี
มีครับมีมัน
audience มาดูเราอะไรเงี้ย
มีครับจะเป็นพวกรุ่นน้องครับรุ่นน้องตัวเล็กๆพวกเด็กอย่างนี้ก็แบบไม่เคยเห็นก็จะมายืนรอบสนามแล้วก็พี่พี่ทำได้ยังไงอะไรประมาณนี้
ว้าวอย่างนี้เหรอ เรามองย้อนกลับไปตอนนั้นที่เราเป็นเด็กไหมว่าอ๋อเราก็เลยเคยเป็นเด็กคนนั้นนี่หว่าที่มาดูครูคนนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เราอยากจะมอบอะไรให้เด็กๆพวกนี้ไหมตอนที่เราแบบอยู่ในหน้าสนามตอนนั้นอะเราคิดถึงจุดนั้นมาอย่างนี้ก่อน
อยากให้เขาเพลิดเพลินกับการที่เห็นใช่ครับแบบเพลิดเพลินกับสิ่งที่เราทำแล้วก็เราเล่นให้เขาดูว่า
สิ่งที่เราทำ
เป็นยังไงเขาเผื่อเขาสนใจก็จะได้แบบลองดูบ้าง
จะมีน้องๆเข้ามาถามแบบว่าสนิทอะไรกันบ้างไหม น้องๆตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็มีน้องๆแถวบ้านที่มีสเก็ตบอร์ดครับเป็นอันเก่าๆหน่อยแต่น้องก็เอามาเล่นนะก็แบบเอามาเล่นที่สนามก็ต้องค่อยๆจับมือน้องสอนน้องเล่นไปก่อน
มีความรู้สึกกันในการเป็นคนสอน
รู้สึกว่ายากอยู่ครับ
ยาก
ครับ
แล้วมันมีแบบ มันยากแต่เราก็ยังสอนอยู่
ก็ยังช่วยฝึกไปนิดๆหน่อยๆครับ
เราเบื่อไหมล่ะกับการที่เราต้องไป
ไม่ครับ
train เขาอย่างเงี้ยทั้งที่แบบไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ครับไม่เบื่อเพราะเห็นน้องรู้สึกสนุกก็รู้สึกสนุกกับน้องด้วย
อืม ก็แสดงว่าบางทีการเราเล่นของเราเองก็มีความรู้สึกแบบหนึ่งแต่พอการได้ช่วยเหลือคนอื่นมันก็ให้อะไรกลับมา
ใช่ครับ ก็
บ้าง
ใช่ครับ
ทางใจ
ใช่ครับใช่
ยกเว้นทางเงิน เออถ้าอย่างนี้ดีกว่าพูดถึงเรื่องเงินการเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องแบบ
ใช้เงิน
ทำไมครับ
ก็เช่นเวลาเราจะแต่งสเก็ตบอร์ดหรืออะไรใช่ไหมครับเราต้องใช้พวกเงินในการมาช่วยเสริมในด้านนี้ด้วย
อืม
เช่นผมอยากแต่ง ฐานล่างของเซิร์ฟผมก็ต้องซื้อว่าเออตัวนี้มันดีไหมตัวนี้มันดีไหมก็ต้องดูๆแล้วก็เก็บตังค์ซื้อ
อืมก็คือเป็นอะไรที่ต้อง กีฬาคนรวยนี่หว่า
ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
ต้องหาเงินได้
ก็มันไม่แพงมากครับก็ต้องหาเงินได้ถ้าแบบไม่เสริมอะไร
เราต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ไหมครับเนี่ย
ก็ทำอยู่ครับ
ทำด้วยเหรอทำอะไรอ่ะ
ผมไป ช่วยแถวคนรู้จักแถวบ้านครับช่วยแบบเขาเปิดร้านขายของใช่ไหมครับพวกอาหารตามสั่งผมก็ไปช่วยเขาล้างจานนี้เขาก็จะให้ตังค์มาแบบเป็นค่าขนมไว้กินอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราก็สามารถเก็บไว้ได้เอามาลงที่สเก็ตบอร์ด
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> อยากจะฝากอะไรให้กับ ฝากอะไรดีวะ ฝากอะไรอยากจะบอกอะไรกับตัวเองในอายุตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
17ครับ
ตอนอายุ15อยากบอกอะไรกับตัวเองครับ
อย่าเพิ่งท้อแท้
อื
เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีดีกว่านี้
ม อืมแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นมากเลย
โอเคครับนี่คือการบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากจะบอกว่าเราแอบมาใช้ห้องห้องหนึ่งของวิทยาลัยนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับหมีภูอยากจะบอกอะไรให้กับชาวโลกไหมครับที่กำลังฟังพอดแคสต์ ฟังเรื่องราวของหมีภูอยู่แล้วเป็นโอกาสที่หมีภูได้พูดต่อชาวโลก
ก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาแบบเล่นกีฬาด้วยกันนะครับแบบเลิกใช้พวกอุปกรณ์สื่อสารสัก 2-3 ชั่วโมงมาเล่นกีฬา
อ๋อเลิกเล่นโทรศัพท์ซะไอ้พวกบ้า
ครับ
เฮ้ยต้องพูดเมื่อกี้บอกว่าเป็นลูกครึ่งจีนลูกครึ่งอะไรนะญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ครับเป็นลูกครึ่งจีนครับ
ลูกครึ่งจีน ก็เราสามารถพูดจีนได้ไหมครับแบบนิดหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้นิดหน่อยครับ
อ่า ลองดูครับ
อยาก ถ้าผมพูดไปทุกคนจะขำไหมนะ
เรื่องของมันครับเอ้ยไม่ใช่เรื่องของเขาครับ
天地动这些当先ครับ一个就是这按谢胜能生谢顺节谢训สือตาติมิงเซียนครับ
แปลว่าอะไรครับ
มันเป็นการอวยพรครับเป็นประมาณว่าผมอวยพรให้ทุกคนได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นครับแล้วก็
อ๋อ
อวยพรให้แบบทุกคนทำในสิ่งที่ทุกคนต้องการและแบบสมหวังครับประมาณนี้
แล้วถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นบ้างได้ไหมนิดนึงได้ไหม
ก็ญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ครับเพราะผมพูดได้แบบเป็นประโยคคำถามกับอะไรอย่างนี้นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษผมตกมากเลยครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังมานะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลาไปแล้วนะครับเพราะว่าเราร้อนมาก
แย่มาก
<laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนครับวันนี้ขอบคุณน้อง หมีภูมากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
ครับผม
และสเก็ตบอร์ดของเขานะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ